คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับ มิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มานะครับ อันนี้เป็นเกมที่สี่แล้วนะครับทุกคนเกมที่แล้วกดกันยับเลยนะครับทุกคนแต่ก็ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ มาจองเวเนาะเกมที่แล้วเกมนี้ยังอยู่ในค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็น่าจะเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็เล่นอยู่ในช่วงเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนาะโอเคก็ อาณาจักรนะครับ Jurassic Jurassic Kingdom นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันนะ bet อ่านี่นะ bet อะไรดี ทุนมาเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยนะครับ เอา bet สี่ละเออเออ bet สี่แล้วกัน วิ scatter ได้ห้าตัวครับผม เปลี่ยนสวยไหมเออคือโหเปลี่ยนสวยดีอย่างนี้ได้ตัววายทุกคนเอาไม่มีหน้าลายต่อ อุ้ยไดโนเสาร์มาไหมเอ่ยโอ้ยมาทุกคนสวยอยู่หนึ่งร้อยหกสิบต่อไหมครับเนี่ยไม่มีต่อนะโอ้วายมาขนาดนั้นยังไม่มีต่ออีกเหรอเนี่ยเงินรางวัลก้อนโตเมกะนะครับผมหนึ่งหกห้า เสียดายไม่มีต่อนะครับ บวกไปอีกหนึ่งครับผมเมื่อกี้ก็บวกมาหนึ่งนะ ถ้าไอ้บวกเนี่ยเหมือนเราเราเหมือนกับเขาเพิ่มเพิ่มตัวคูณไปให้เราฟรีๆอ่ะทุกคนรอบหนึ่ง โอ้โหบวกไปสอง เอาว่าไง บวกมาอีกหนึ่งโหทุกคน มีใครเคยได้กี่รอบมั่งเยอะสุดๆเลยนะที่ตัวเองเคยได้นะครับ ลองคอมเมนต์บอกแอดมาหน่อยนะ โอ้โหโอ้โหทุกคน โอ้โหดอกนี้สี่ร้อยสิบเจ็ดครับแล้วก็อือคิดว่าจะมีต่อนะครับทุกคนไข่แตกเป็นแถวเลยเจอแบบนี้ โอเคน่าจะรางวัล super mega จริงๆด้วยครับ ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับทุกคน ยังเหลืออีกสี่รอบ ไปต่อ เก็บคูณไปเรื่อยๆก่อนจังหวะนี้ โอเคสวย อือหือไม่มีต่อแล้วนะ มาดูว่าเกมนี้เราจะได้กันหรือเปล่านะครับเกมมาจองก็เป็นอย่างนี้แหละแรกๆได้หลังๆไม่เอาอะไรเลย <laughs> หลังๆสู้กันยับ อ่ะรอบสุดท้ายครับ นี่เรามาถึงแค่คูณสิบห้าเองนะเอ้ายังมีต่ออีก ปิดสวยหรือเปล่า อืมไม่มีอะไรครับทุกคนสิบหกการหมุนนะครับเงินรางวัลรวมไปที่เจ็ดร้อยห้าสิบแปดโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนเราจะซื้อกันต่อเลยนะครับ bet สี่ก็ได้อยู่นะ bet สี่อันนี้ bet แปดซื้อหกร้อยใช่ไหม อืมซ้ำ bet สี่ไปก่อนละกันเนาะ อืมกดไปเลย scatter เหมือนเดิมนะครับทุกคนลงมาห้าตัวเนาะ บางรอบนี่อย่างเค็มมาบอกเลย อย่างรอบเมื่อกี้คือว่าไม่เค็มมากนะครับทุกคนเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ย free free spin มาเพิ่มเยอะอยู่นะเมื่อกี้สี่ห้าตัวได้นะครับ โอ้โหสวย เออเก็บไปเก็บคูณไป สาม combo หนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับ ก็เกมนี้ไม่ต้องเอากำไรเยอะแยะหรอกแต่ถ้าได้เยอะก็จะดีมากนะครับก่อนนอนอย่างเมื่อคืนนี่คือแจ็คพอตแตกบวก บวกแบบว่าหน้าลายแพงที่สุดด้วยนะครับทุกคนเกมเมื่อคืน ถ้าใครมาเป็นแอดเมื่อคืนนี้แทบช็อกอะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะครับแจ็คพอตกลับมาเล่นโจ๊กเกอร์แตกเฉยเลย ถึงจะแตกไม่เยอะนะครับแต่ก็ดีใจอะ ยิ่งกว่าถูกหวยอีก <laughs> โอเครอบนี้ขาดทุนนะครับทุกคนสิบการหมุนนะไม่มีมาเพิ่มเลยนะครับทุกคนเงินรางวัลรวมไปที่สองร้อยสี่ครับขาดทุนไปร้อยหนึ่งไหม เดี๋ยวแอร์จะซื้อต่อ อันนี้ก็ได้แค่สี่ scatter โอ้แปดหมุน อันนี้เหลือเท่าทุนแล้วนะ ดูสิ หลังๆก็จะเป็นซะแบบเนี้ย เออมาเพิ่มให้หน่อยเถอะรอบนี้คือ spin มาน้อยมากนะครับ อือหือสวยได้มาเพิ่มอยู่ โอเคแจ๋ว เฮ้ยมาทุกรอบเลยเหรอเนี่ย <laughs> หน้าลายมาดีกว่าแบบนี้มา เอ้ยมาจริงทุกคนเอาทุกรอบจริงนะ อย่าบอกว่าเกมนี้มาแบบบั๊กบวกสปินให้อ่ะ อุ้ยหน้าลายหายไปไหนอ่ะ ไม่ใช่แล้วทุกคน ไม่ใช่แล้วนะครับ แบบนี้ไม่โอเคนะครับ มาหน่อยเถอะ โอ้โห เปลี่ยนไม่เข้าหน้าลายด้วย บวกอีกหนึ่ง เดี๋ยวแอดโมโหแอดซื้อทีเดียวรวดเลยไหมหกร้อยจะซื้อได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน โอ้รอบนี้คือ spin บวกมาหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน นะบวกอีกแล้ว แต่หน้าลายไม่มาแค่นั้นเองนะ จะคูณยี่สิบอยู่แล้วเนี่ย เออสวย เอาบวกอีก สวยครับ ไหลๆไป อือหือสิบไม่มาช่องสามเงินรางวัลก้อนโตนะครับอุ้ย super mega สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้กำไรเฉย เออมาอีกทุกคน น่าจะได้เลิกนะครับทุกคน เงินรางวัลก้อนโตนะ สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ super mega ไปอีก โอเคทุกคน ดูดิบวกรัวๆเลยอะ กี่หมุนแล้ววะเนี่ยไม่ได้นับด้วย บวกอีกแล้วครับ เฮ้ย โอ้โหวันนี้เหมือนจะเล่นเกมไหนก็ พี จี น่าจะบั๊กเลยวันเนี้ย ยังไม่หมดง่ายนะครับมา ขอดอกสวยๆสักดอกได้ไหม อืมบอกเลยว่าบั๊กแน่นอนครับแบบนี้โอ้โห เล่นเกมไหนก็ปัง บั๊กเฉย A ขอเป็น A อืมคิวมาช่องแรกไป มาช่องสองอีก โอเคทุกคนจบแล้วนะครับทุกคน ยี่สิบสามการหมุน บั๊กไหลรัวๆเลยได้ควา <laughs> มาได้ไงวะเนี่ย อ่ะ bet แปดเอ้า scatter scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นอืมไม่มาครับผม bet แปดไป แน่ เกือบไปแล้ว เกมนี้มีสิทธิ์เข้าได้อยู่ ตาจะปิดเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาสักพันหนึ่งก็พอแล้วมั้งทุกคน พรุ่งนี้ว่ากันใหม่เนาะดึกแล้วเหมือนกันนะครับเปลี่ยนวันอีกแล้ววันนี้ ข้ามเที่ยงคืน เค ไม่เคอีก อืมมาดอกนี้ครับตัวเค โอ้ยกดผิดกดผิด โอ้โหโอเคทุกคน ก็เอาเป็นว่าไอที่ หนึ่งพัน แล้วกันนะครับสำหรับเอาทุนมาต่อรอดนะครับทุกคนเกมนี้ก่อนนอนถอนอีกแล้วครับถอนไปเบาๆก็พอแล้ววันนี้ถอนหลักพันมาตลอดเลยนะครับทุกคนแล้วก็เกมนี้มาถอนห้าร้อยบาทแล้วกันนะพรุ่งนี้ไว้เจอกันนะครับแอดก็ขอตัวไปพักก่อนด้วยนะครับสำหรับคืนนี้เนาะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนเกมจูราสสิกนะครับผมก็รอดไปอีกแล้วนะครับทุกคนโอเคก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe รุดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันแบบนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Facebook Fanpage นะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนคลิกลิงก์ได้เลยนะครับใต้คลิปมีให้แล้วนะครับทุกคนปักหมุดไว้ให้เนาะโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับบายครับผม